มาแล้วท่านผู้ชมเอาหลังจากที่ว่าเราจัดการเจ้าตัวนี้เรียบร้อยนะฮะจากคืนที่แล้วท่านผู้ชมนี่ฮะหงายท้องขี้เลยท่านผู้ชมเอาวันนี้ผมว่ามันมีหลายตัวแน่นอนท่านผู้ชมนะจากการดูทางแล้วท่านผู้ชมวันนี้ฮะผมมาแหวกดูโอ้โหทางลื่นเลยท่านผู้ชมจัดกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างละน้ำหอมช่างละเรียกเข้าเหยื่อเหมือนเดิมท่านผู้ชมจัดไปอ้าวนี่ฮะสำหรับหน้างานเราเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยนี่มันโอ้ยขี้ตายช่างสายล่าน้ำหอมช่างล่าเฮ้ยหอมที่ผายเลยดีว่าเฮ้ยนี่มันกับเหล็กช่างสายล่าดีว่าเฮ้ยลูกน้องลูกน้องเฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์สินาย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 เดี๋ยวผมจัดการให้นายนายนายโอ้โหเฮ้ยนี่มันกับเหล็กช่างสายล่าหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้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 ยเราเคยทำลายแต่บ่วงนะเนี่ยเฮ้ยกับอย่างอื่นเราก็จัดการมาเรียบร้อยหมดแล้วนะเฮ้ยนายนายเฮ้ยนี่มันกับเหล็กช่างสายล่าจริงๆนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหมันแหละน่ากลัวนะเนี่ยเฮ้ยเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เอาเฮ้ยคิดก่อนคิดก่อนทำไงดีเราจะทำลายยังไงดีเราจะกินขี้ตายฟรีๆนี่เฮ้ยเอาไงดีวะ คิดก่อนคิดก่อนขอคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเฮ้ยเราจะเข้าไหนดี อันตรายชิบหายเลยเฮ้ยนายจะส่งเรามาตุยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าทางนี้ไม่ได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 ้คิดก่อนคิดก่อนเฮ้ยอันตรายชิบหายเลยเฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้ายิ่งไม่ได้เลยโอ้ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เข้าตรงนี้ตุยแน่นอนเอ้ยคิดก่อนทำไงวะทำไงวะ นายก็ส่งมาอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้มันอันตรายแล้วเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเบรกเกือบแตกโอ้ถ้าลงไปที่โอ้ยเรียบร้อยอีกโอ้โหตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้โอ้โหข้างหน้านี่เข้าไม่ได้เลยเฮ้ยโมโหโมโหเฮ้ย เฮ้ยทำไมทำลายยากจังวะเฮ้ยกับช่างสายล่าดิเฮ้ยเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เดี๋ยว ต้องคิดวางแผนก่อน เข้าตรงนี้เข้านี้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ยิ่งไม่ได้เลยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาตรงไหนดีวะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ข้างๆตรงนี้ ตรงนี้เอ้ยโอ้โหพลาดไม่ได้เลยโอ้โหเบรกเกือบแตกเอ้ยโมโหแล้วนะเนี่ยเอ้ย ทำไมมันทำลายยากขนาดนี้วะ เดี๋ยว ทำไงวะเอาดินโยนใส่เลยไหม เข้าไงดีวะเฮ้ยเอาวัดใจดูดิเฮ้ยเข้านี้เป็นไงเข้านี้กัดแล้วท่านผู้ชมเหลือไหมอย่างนี้เหลือไหมไอ้ยะหงายท้องเป็นไงเราบอกแล้วไปเข้ามั่วซั่ว คิดแบบไหนก็ไม่รอดท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลูกน้องเฮ้ยนี่เจ้าเอาขี้ตายไปกินฟรีแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหร้ายชิบหายเลยโอ้โหมันเล่นขี้ตายไปแล้วเฮ้ยลูกน้องหายเฮ้ยไปไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มันเอาขี้ไต้ไปกินฟรีแล้วเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ร้ายกาจคบไม่ได้เลยโอ้เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยกลับมาดิโอ้เอาไปกินตัวเดียวได้ยังไงเนี่ยโอ้โหร้ายกาจท่านผู้ชมดูตัวมันท่านผู้ชมเนี่ยไอตัวนี้ยังอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูมันโมโหมันโมโหท่านผู้ชมไปเราไปชมกันเลยครับผมไปฮะ
โอ้โหตัวที่สองท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหอย่างสวยอย่างสวยเลยท่านผู้ชมนี่เป็นไงหงายท้องหงายท้องคลี่อีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหดูรอยท่านผู้ชมเนี่ย สุดยอดเลย นี่โอ้โหนี่นี่นี่ท่านผู้ชมฝั่งนี้นี่นี่นี่ดูทางวิ่งดูท่านผู้ชมป๊าดเข้าไปนู่นเลยนู่นนะ โอ้หนูทั้งนั้นน่ะนี่นี่นี่รอยวิ่งมาข้างบนนี่วิ่งเข้ารูนี้อีกเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ย เป็นยังไงก็ถ้าใครสนใจผมกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าน้ำหอมช่างสายล่าก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ